98,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แม็กเดิมนะคะ ปัดเงามาให้แล้วนะคะ ยางปี 24 นะคะ ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบนะคะ จะอยู่ตรงนี้นี่เลยแม่บอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ได้ตั้ง7ที่นั่งแน่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าคนที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะห้ามพลาดเลยนะผ่อนถูกด้วยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Mobilio นะคะ 1.5 นะคะ ตัว S ปี 2020 นะคะคันนี้บอกเลยว่าเดิมสวยทั้งคันนะคะ รอบคันคันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าเนียนๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ได้แม็กเดิมนะคะ ปัดเงามาให้แล้วนะคะ ยางปี 24 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกพับมือนะคะ คันนี้ด้านข้างสวยๆเลยนะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานผ่อนถูกๆไม่แรงนะคะ แนะนำเลยนะนี่รถเดิมๆโรงงานนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ นี่น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนกริบนะคะ เดิมๆด้วยนะคะผ่อนถูกด้วยแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะคะ คุ้มๆเลย ใครที่ดูคลิปนี้นะคะแคปแล้วก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ จะได้รับโปรโมชั่นนะส่วนลดด้วยนะคะ จากตัวรถไปอีก3 มือแล้วก็มีรับประกันอะไรต่างๆนานาอีกเยอะเลยนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะคันนี้บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องการจุของนะคะคันนี้นี่กว้างๆเลยนะเบาะพับเก็บได้นะคะเดี๋ยวหนูพับให้ดูแป๊บนึง นี่หนึ่งแค่นี้ สอง นี่แล้วก็นี่เลยนะคะเผื่อแบบ จุของเพิ่มพับอะไรเพิ่มนะคะด้านหน้าก็พับได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบนะคะ จะอยู่ตรงนี้นี่เลย เก็บมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ท้ายก็กว้างๆเลยนะ เหมาะมากเลยนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ ด้านนี้ ไม่เหมือนกันเลยนะคะไม่อะไรด้านนี้เหมือนกันเลยนะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอน เดี๋ยวเราให้ดูไอ้นี่ดีกว่า เม็ดอาร์คนะคะ จะได้ครบทั้ง4ประตูนะคะ นี่เลยชัดแจ๋วนะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะ แล้วก็ภายในก็มีอะไรอีก หลายๆอย่างนะคะเฮ้ยคันนี้สวยมากเลยใครได้ไปคือคุ้มนะ เป็น รุ่นที่ตอบโจทย์กับคนที่เป็น มีครอบครัวใหญ่ๆนะคะน็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลยรถเดิมๆเลยนะ ไม่มีย้อมแมวแน่นอน ใครที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะเสน่ห์รถบ้าน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ได้ตั้ง7ที่นั่งแน่นะคะ ครอบครัวสุขสันต์แน่นอนไปด้วยกันนะคะ ได้เบาะผ้าสภาพดีทั้งคันนะคะ แล้วก็นี่ มีลมหลังให้ด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะ ด้านหน้าของคันนี้นะคะ อันนี้จะได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะแอร์ดิจิตอลแล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ สวยๆเลย นี่เราก็นี่เลยนะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ ด้านบนเนียนๆนะคะ กระจกเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 98,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยไมล์แท้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ สภาพดีนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 117 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะรถห้องเครื่องไม่มีการเสียหายมาก่อนแน่นอนนะคะ เดิมๆจากโรงงานน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ นี่น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะเลยนะ สีเดิมๆนะคะ กระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย คันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านเราเปิดอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ แต่ถ้าใครที่ทักเพจเข้ามารับส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้ สามารถ inbox เข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่ออีก 2 ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2